เข้าละ เป็นยาม เข้าได้ปะ
มีหลายอาชีพจังนะ มีหลายประสบการณ์นะ
<laughs> อันนี้คือเราแบบลาออกจากการเป็นแบบอาเขตนะแล้วเราก็แบบ มาเป็นพนักงานยามแทน
ได้เออกูแน่มันระเบิดกู
โอ้ยระเบิดระเบิดโอ้ย
15 วิก็ได้
คืนที่หนึ่ง ไนหนึ่ง
นายวันประจำ
เอ้ยสวัสดีครับพี่โอ้ยามยาม
อ๋อ โอ้ มุมมองของคนที่หนึ่ง
West customer to arrive อ๋อนี่ไงนี่ไง
R Y R Y
เราต้องตรวจสอบ get order
อ้าวเดี๋ยวใช่เกมนี้
Give me parking pass B.
เปล่าวะในเกม มันลอกเลียนมาจากเกมนี้เปล่าวะ
กูว่างั้นคุณสักเกมหนึ่งอะ
คุณว่ะคุณเล่นจากเกมหนึ่งแต่ไม่ใช่ Roblox
อะไรนะพาร์เตอร์บัส B B B
มิ
B
นิปืนมีปืนมินิด้วยว่ะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูเอาไปก่อน
สมอกัน
กูเอาก่อนเลยโอ้ไอ้เหี้ย
โอ้ซื้อไม่ไหวซื้อไม่ไหว
ไอ้เหี้ยมีหนูด้วย กูได้หนูเออ
ฮะฮะ
เออเออ
ฮะ
เออเออฮะ
ฮะ ฮะฮะ
เออเออเออ
โอ้โอ้
เอ้ยกูได้หนูมาจากไหนวะเมื่อกี้มันอยู่ในตัวกูอะ
หนึ่งตัวควาย
I would like parking pass A, please.
ไอ้เหี้ยมัน อยู่ในตัวกูได้ไงวะ เอ
อี
ไอ้หนูอยู่ในตัวกูได้ไงเอาหนูหายไอ้เหี้ยเอา นี่ เฮ้ยเฮ้ยจุ๊บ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 มั่วมั่ว
งัวงัว
มั่ว
get order ฮะ
I would like parking pass A, please.
กี่ออเดอร์ พิซซ่าเหรอวะ
อะไร get order วะ
พิซซ่าพิซซ่า เอ เอาเฮียให้เขากันเลยมันได้2 บาทแล้วนะ
เฮียไม่ได้ตรงนั้น
ประตูไม่มี ประตูไม่มีเหรอวะ
Whoever is working night shift the gate must has the be getting all day
แปลว่าอะไร วะ
so you might have to fix a few times กูซ่อมได้ด้วยเหรอวะไม่ใช่วิศวกรนะ
แปลว่าอะไรวะ สำหรับใครก็ตามจะทำงานกะกลางคืนประตูมี
Take garbage to the dumpster.
โทรศัพท์มี ความผิดพลาดตลอดทั้งวันดังนั้นคุณอาจจะต้องแก้ไขมัน2-3 ครั้ง
Take garbage to the dumpster down the path ตรงไหนวะ
แล้วถังขยะตรงไหนทางนี้ปะ
ใช่ เอาไอ้ถุงขยะไปไว้ไหนวะ ไว้รถแม่งเนี่ย นี่บอกว่าทางนั้นนะโอ้โห
อ๋อไอ้เหี้ย
แล้วไฟฉายไปอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ
เออ
ไฟฉาย
เหี้ย
อ้าวเสียตังค์
โอ้ยขวย
โอ้
35 Robux
เป็นกูขโมยแล้วไม่ต้องมาซื้อหรอกไม่ใช่มาไปวางตังค์ดื้อๆ
ปะ นี่ไงไอ้ที่ทางซ้ายคือทางอะไรวะ
นี่ ไม่รู้อย่าไปแล้วกัน อ๋ออะไรวะ
อะไรวะ
โอ้
แม่ง
เสียงกันแล้วเสียงจำ
มีเสียง jump scare แต่ไม่มีเหี้ยเลย
ทำไมวะ ไม่มี ไม่มีอะไรเลยอะไรวะ ไม่เข้าใจวะ
มีเสียง jump scare แต่ไม่มีเหี้ย รถมา
นักข่าว งง อุ้ย
เออ
Give me
เฮียบีบแกด้วย
อยากข่าว
parking pass B.
บีบแต่ทำไมวะไม่มีเรื่อง
บี
B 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 อ่ะออกไปสองการเลย
ยี่เดกาเทีย
อ้าว
อืม
ไม่มีเก้าอี้
เออ
Can I get parking pass C?
โอ้มันจะบีบแต่ทำไมวะไม่เข้าใจ สี่สี่สี่
อ่ะมึงเอาดิกูอยากรู้ว่ารถมันหายไปไหน
โอเค กูดูด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่ง แม่งแม่งหายแล้วตา
มันจะเอาการทำไมวะ
เหี้ย
มันหายตัวได้
เหี้ยหายแล้วตาหายทั้งรถเลย แก้ไขประตู
ปิดตะเกตไอ้นั่นเนี่ยเมื่อกี้ในโน้ตว่า โทนิ่งแอมอะไรวะ โอ้ซื้อตั้งซื้อเยอะไม่ไหววะ โอ้โหใช้มือซ่อมได้ไงวะ โคตรสมจริงว่ะ
เหี้ย
Wait for the customer อยู่เลย ป่ะไปดูรถหายกันดีกว่า
บีบแต่
ว่าแล้ว
Can I get parking pass C?
สี่
เสีย
สี่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยช่วยดิช่วยกูดิ
โอ้ย
โอ้ เฮ้ยรอดได้ไงวะ
เอาไอ้เหี้ยคืนสอง
อ้าวแค่นี้เหรอวะ
อยากกากกลางวันบ้างไม่อยากกากกลางคืน
อ้าว
เอาเหี้ยอยู่
ที่เดิมเลยดีกว่า
ที่เดิมไอ้สัส
อ้าวพิซซ่ามาจากไหนวะ เดี๋ยวนะพิซซ่ามาจากไหนวะ
เออ
จำได้ว่ามีพิซซ่า
Give me parking pass B.
ออเดอร์ บี
แล้วนี่กล่องอะไรมันตอนแรกไม่มี
ตั้งไหนวะ
เนี่ย
มีตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอทำไมกูไม่เห็นวะเหี้ยตอนแรกมันมีแก้วกาแฟอันนี้แม่งแก้วกาแฟหายพิซซ่าแทน
เฮียกลับมาใส่วิวัฒนาการ ปีทำไม วะไม่เข้าใจ
Can I get parking pass C?
C สี่
สี่
ฟู อ้าว
<laughs>
นั่งไม่ได้
ไอ้เหี้ย
ไม่นั่งรถเขาก็เขาขับตอนขับไม่ รถ อิสเปิดดัสซาว อะไรวะ ยิงสเปดดัสซาวอะไรวะ
The sound อะไรคือ The sound แล้วเสียงตรงไหนวะ
อะไรวะ ต่อเสียงมาจากไหน คืออะไรวะ
เยี่ยมไปไหนนะ
หุย หุยแป๊บลงมาดินี่
อะไรอะไรอะไร
ตรงนี้
ไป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 กำลังไป
มาตรงนี้กูยิง
ทำไม
เนี่ยเห็นผีวะเห็นผีวะ
ไหน
เนี่ยเหรอเห็นปะนั่นน่ะหน้าขาวมึงนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้โหแต่ว่า โอ้
อะไรวะ
I am not human มีโน้ตเขียนไหม
ไหนไหน
นี่นะ
ฉันไม่ใช่มนุษย์
เฮ้ยรถ teleport มา
ไอ้เหี้ย
เอาไฟดับ อะไรวะไฟดับ
โอ้ต้องไปตรงนู้น
โอ้ไฟดับแค่นี้มึงต้องไปซ่อมด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ย ไปอยากแค่นี้นะ
ไม่ได้ช่างไฟไม่ได้อย่างเงี้ยมึง
เหี้ยตำรวจในยามวิศวกร
เฮีย ยามเก่งเลยว่าซ่อมได้ทุกอย่าง
เราทำหลายอาชีพไง
ใช้มือปากซ่อมได้ ปากซ่อมเสร็จแล้วขากลับว่ามีอะไรแน่
วิ่ง วิ่งเหี้ยอะไร
หลัง
<laughs> เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยวิ่งโคตรเหี้ยเลย <laughs> ไม่กินตัวเหี้ยเหรอ อ้าวเหี้ยคืนสามละว่าหนักกว่าเดิมไอ้เหี้ย
คือสั่นหนักกว่าเดิม
ไม่ใช่มันเจอระเบิดอีกแล้วกวาดบูธ
สวีทอาร์เดอะฟู
อ้อเหี้ยกวาดแค่นี้นะ
แค่นี้เหรอ เก็ต
กวาด
รูปป่ะ เฮีย
กวาด กวาด
ไม่ทำอะไรมาห้องรกเลยเธอ
เออพิซซ่าหายไปไหนวะ
ไม่ได้ทำไอ้ แดกพิซซ่าจนมันเป็นขี้เลย
เอ้ยเหงาเหงาเอาหนูมาวางเล่นด้วยเออหนู <laughs> นี่หนูตัวใหญ่เกือบยี่หนูตัวใหญ่เกือบเข้าพัดลมอ่ะ
ใหญ่เท่าใหญ่กว่ามดอีก
เอาเหี้ย
ใหญ่เท่าทีวีอ่ะ
หนูหายไอ้วางบนทีวี เออวางข้างทีวี
ดูนูอ่ะ
อ่ะเหี้ยหนูแข่งจัดถูกสตาร์ฟไปเลย
หมุนเบเบ้เลย
<laughs> โอ้ย
เมื่อกี้หมุนเบเบ้เลยเมื่อกี้เนี่ย
เอาเหี้ยหายเดี๋ยวกูลองวางข้างหน้าห้อง
ทำไมกูไม่มีหนูอ่ะ
โอ้กูเตะไปแล้วข้างนอกอะ ประตู
อ๋อซ่อมไอ้ที่กั้นอ่ะ เอา
แล้วก็
ดูถือปืนมา Answer the phone
You are my next victim.
ไปตั้งนานไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์
Since you are so pathetic, I will give you
เหี้ยไม่มีซับอ่ะ
พูดไหล
30 seconds until I come to get you.
ไม่ได้ฟัง ไม่รู้เรื่องมีซับไตเติล
The clock is ticking.
อะไรวะ
อ้าว
call center call center call center
อะไรวะ Stay or run to your car
อ๋อไปไปเร็วๆ
ไปดิไปดิแล้วรถวินเนี่ย
เนี่ยนั่นมันนั่นมัน
ไปไปไป ไปรีบ
ไปอ้าว สวัสดีครับ
เปิดคลิปได้โคตร
อันนี้อยู่กับช่อง Google T Cat นะครับวันนี้ก็เมื่อกี้ก็ เล่นแมปเมื่อกี้ไปแล้วทีนี้ครับปันก็เล่นไม่ได้นะครับเราก็แบบมาเล่นแบบฉายเดี่ยวนะครับไม่ได้ฉายเดี่ยวนานมากเลย วันนี้ก็เล่นกับเพื่อนนะแบบไม่ได้แอคเลยนะแบบกลัว
อ่านแล้ว
<laughs> คราวที่แล้วก็จะเป็นแบบทำงานยามนะครับทีนี้ผมก็ขับรถมากับปันนะครับแต่แบบผมแบบผลักปันตกจากรถนะครับผมมาคนเดียว
ไอ้ที่
คืนที่หนึ่ง เดี๋ยวกูเปิดกล้องเลย คืนที่หนึ่ง
เย้
เดี๋ยวเปิดกล้องเล่นไม่ได้เลยไงปิดกล้องกันเดี๋ยวกูอธิบายให้ รอให้ลูกค้ามาถึง โอ้รู้สึกแบบโล่งๆครับทำงานคนเดียว
Give me a soda.
โอ้ สวัสดีครับต้องการโซดางั้นหรือ โซดา ไอ้เหี้ยกูมีหนูไอ้เหี้ยกูมีหนูอีกแล้ว
การพากย์เสียงที่ดีมาก ฮะมีหมูแล้วเหรอ
เออไอ้เหี้ยเนี่ยดูดิไอ้เหี้ยมีหนูอีกแล้ว เอออย่างน้อยก็มีเพื่อนอย่างน้อยก็มีเพื่อนอ่ะ
อยู่แล้ว มึงดูไงมึงดูไงหน้าตามันเป็น
เหมือนเดิมเป๊ะ ไอ้เหี้ย มีหนูอีกแล้ว
Give me a soda.
ไม่ใช่ดูตัว ดูตัวตั้งทีวี
เออ โซดา ไปหนึ่งนะ โซดา นี่ครับโซดาไปเลย ไอ้ยังมีหนังเรื่องอะไรเข้าบ้างเนี่ย
เปลี่ยน
Roblox Movie
วันเนี้ย
The Robot The Roblox ไอ้เหี้ยหนังเรื่องเดิมหมดเลยนี่หว่า ไอ้ลูกค้ามา
Give me a soda.
โซดา โซดาเอาไปครับโซดา มาเข้าดูหนังเหรอวะ เดี๋ยว เอาอะไรครับเอ้ยเหี้ยมีแต่คนเอาโซดาพ่อมึง
Give me a soda.
ไม่มีเมนูอื่นยังไม่เอาแต่โซดา
เหี้ย ร้านกูขนมโคตรเยอะ แต่แม่งแล้วก็มีลูก
ขนมโคตรเยอะแต่เอาแต่โซดาแก้วเดียว
อย่างนั้นอย่างนั้นเออมีป๊อปร้านกูมีป๊อปคอร์นมีโซดามีลูกอมมีน้ำมีโซดาแล้วก็มีขนมแต่แม่งเอาแต่โซดาไอ้เหี้ย
ใส่อร่อยเกิน ใส่โซดาโคตรอร่อยที่เนี่ย
นำถังขยะไปที่ถังขยะด้านนอกหลังอาคารโอ้ยเหี้ย
ถังขยะไปฮะนำถังขยะไปที่ถังขยะ เงาถังขยะใส่ถังขยะ
ไอ้เหี้ยก็ต้องไปหลังอาคารเงี้ยกูขี้เกียจไปมากเลยนะแม่งต้องเจอผีชัวร์เนี่ย100% โอ้โหอย่างมืดแล้วแม่ง โรงหนังเหี้ยอยู่กลางป่าวะ
แม่จะมีมาคนดูป่ะ
มีนะว่าเยอะเลยเมื่อกี้
โอ้โหแปลว่าคนมาดูกลางป่าเยอะมาก
โอ้ยเสียงอะไรวะ หรือคิดไปเอง
จริงๆกูมั้ง
ไม่ใช่หมายถึงในโทรศัพท์กู อ้าพี่อ้ากรีดไปก่อนพ่อสอนไว้อ้าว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 ว้าว
ไอ้เหี้ยโดนลุมชิบหายเลยโดนลุม
วิวว้าว
ช่วยกูด้วยกูโดนลุมอ๋อไอ้เหี้ยเปิดเอาไวกิ้งเฉย
โอเค ว้า รอดแล้ว
สงสัยกูเก่งเลย
มึงเล่นเกมอะไร
Can I have candy, please?
เออซัปเปอร์แบทเทิลกราว
เอ้ย ผมนับถือตัวพี่มากแล้วเนี่ยพี่เอาขนมคนแรกของร้านผมมาโอ้โห แม่ง
โอ้ชิบหายแล้ว
เพิ่งเจอคนมาเอาขนมให้กู ไหนแล้วเขาเอาขนมตรงไหนวะ
เอาขนมกัดมือ
แล้วกูหยิบขนมยังไงกูหยิบขนมไม่ได้
หยิบไม่ได้ไงวะ
แป๊บนึงแป๊บเดียวพี่ผมหยิบขนมไม่ได้
อะไรวะมันหยิบไม่ได้ไงวะ
หยิบขนมไม่ได้
หมายความว่าไงวะ โอ้ย โอ้กากว่ะขนาดลุมกูมันยังแพ้เลยอ่ะ
พี่ผมเอาขนมให้พี่ไม่ได้อะพี่เอา ลูกอมไปก่อนนะพี่ ผมหยิบขนมให้พี่ไม่ได้อะ
ลูกอมตาโอเชียน
เออเอาขนมไปก่อนนะพี่ เอ้ยเอาลูกอมไปก่อนนะพี่ผมให้ขนมพี่ไม่ได้อะ เอาลูกอมไปก่อน ต้องซ่อมเครื่องป๊อปคอร์นเครื่องหนึ่ง
โอ้ยกลางอาณาเขตทำไมวะ เบคอน
ซ่อมยังไงต่อเอาคืนสองคืนสองไว้มาก
สวยซีเซลซีเซลมึงตาอะ
เฮีย
โอ้อ่ะฮะโอ้โหโดนอากะ
นี่ครับตัวดาวของคุณอี เมื่อกี้ไม่ได้ยินโอ้ยไฟดับ โอ้ว้าวน่ากลัวมาก
โอ้เชิต
ด้านนอกเหี้ยมึงเอาไว้ด้านไหนบ้างเนี่ยมันเนี่ยมึงเอาไว้ด้านนอกอ่ะ ด้านนอกของมึงคือตรงไหน มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยนะ เฮ้ย
โอ้จุกไม่มีอะไร
ฮูชมบูฮูชมบู เครื่องปั่นไฟอยู่ไหนฮูชมบู
จุกบู
ไอเชียแม่โว้พี่ต้องพูดมั่วๆไปก่อนงั้นเดี๋ยวพี่จะฆ่า อ่า
เชิด
เครื่องปั่นไฟอยู่ไหน
ฮะมีเครื่องปั่นไฟด้วยเหรอ
โอ้โหขี้เครื่องใหญ่เท่าควาย เปิดแล้วนะ วิ่งอะไรอะ เฮ้ยตัวอะไรวะนะตัวอะไรวะนะ
อะไร
เฮ้ยตัวเดียวกับที่ได้มึงเลยนี่ว่ะ
ไอ้หน้าขาวอะ
เออ
ไอ้หน้าขาวที่เอาแป้งร้อยกระปุกมาทาหน้าตัวเอง
ไอ้เหี้ยคนเดียวกันเลยไอ้เหี้ยจากตอนที่แล้วสัตว์ โรงหนังที่ไหนแม่งเอาปืนไรเฟิลมาไว้แม่งเอาปืนมาไว้ข้างล่างโต๊ะวะ
ป้องกันตัวมั้ง
เชี่ยแม่งเอาปืนลูกซองไว้ข้างล่างโต๊ะกับปืนเหี้ยไม่รู้สักปืนหนึ่งอะไว้ข้างล่างโต๊ะ ไอ้เหี้ย
มีจริงเหรอวะ
ไอ้เหี้ยมีจริงแม่งเอาไว้ทำไมวะ แล้วที่กวาดอยู่ไหน อ๋อนี่ ไม้กวาด
อ๋
กวาดหนึ่งที่ โอ้ยไฟดับทำไมเฮ้ยกระพริบไฟทำไมฮะเดือดซัดเลยนะก่อน
อ๋อโอวีลีวีเลิฟวีไล
อุ้ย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  อุ้ยช็อกช็อกเลยเมื่อกี้ช็อกเมื่อกี้ช็อกเดี๋ยวช็อกเลย
ขายไปได้โอ้ไอ้ปุ่มขาว
อุ้ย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 อีกแล้วอีกแล้วอีก
ขาวจะไม่ใช่
อะไร อะไรกวาดอะไร อะไรอะอะไร
อะไร
แม่เมื่อกี้ผีโผล่สองรอบแล้วกูตกใจหมด
อุ้ย กูเจอเบคอนสองตัวที่มันตั้งชื่อโกโจเหมือนกัน
ในห้องน้ำมีไหม นี่ไงเจอแล้ว
ห้องน้ำมีอะไร
ทำไมมันต้องซูมออกด้วยทำไมต้องทำภาคซูมออกมันเริ่มแดงๆเพื่ออะไรก่อน
อ้าวไม่กลางอาณาเขตโอ้ยสุกุนะกลางอาณาเขตเฉย
ก็รู้นะเป็นคนกลัวผีแต่ก็ยังเราเล่นเกมผี
โอ้ย
ตลกดี
ตลกดีว่ะกลัวผีแต่ก็ยังเล่นเกมผี
ไอ้เหี้ยกูเข้ามาในโรงหนัง เฮ้ยไฟจากกระพริบตั้งหนาเลยไฟเนี่ย <laughs> กระพริบอยู่นั่นแหละ
ไฟคุณกลุ่มน้อยมั้ง เอา เวลามันจะใกล้ตายมันชอบออกจากเกม
อย่าซูมออกดีซูมออกทำไม เออ แล้วอีก3ที่ตรงอุ้ย
เปิด
อุ้ยขนลุกขนสู้เลยนะเมื่อกี้
อะไรเจอผีวะ
เจอผี3รอบแล้ว
สามรอบแล้วเหรอ
รอบ4แล้วเราจริงอะ10 11 12อีก3ที่ตรงไหนอะ ข้างนอกเหรอ อย่าบอกว่าข้างนอกอะ ไม่มีนะข้างนอกอะ ว่าผมกวาดหมดแล้วนะ อุ้ย แน่พี่อะพี่มาตลอดเลยพี่ พี่มาทำไมอะพี่มาทีไรผม
พี่หน้าขาว
พี่นะไม่หน้าข่าวมาทีไรผมขนลุกสู้ทุกทีเลย อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งกู ตกใจทุกรอบเลยไอ้สัส
เบคอนขอบคุณ เดี๋ยวฆ่าเบคอนต่อ
นี่กูตกใจทุกรอบเลย อุ้ยอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ยพอเจอแม่งตกใจแม่งก็ขนลุกทุกรอบที่เห็น ตรงไหนอีกวะโอ้โหโหโห Scooby Doo Doo where are you I love someone to you now Scooby Doo Doo where are you
เอตุปาแกยู
I go โอ้ย
We do well
สกูซัมแมวสยูเมา Scooby Doo Doo where are you อ๋อตรงนี้กูว่าอยู่ไหนอีก สัตว์โคตรเนียน ไงต่อเฮ้ยคืนสามแล้ว ก็ไม่ค่อยน่าดีใจเท่าไหร่
ใช่ ตอนนี้เปลี่ยน อ้าว thank you ครับ
โอ้ยเหนื่อยว่ะ เร็วพี่รีบไปผมได้จบงานได้ไป ถูพื้นได้พี่ทางอะไรผมก็ทำหมดละ ถูพื้น ถูพื้น ถูพื้น
เออ
ถูพื้น
มีถือปืนด้วยเหรอวะ
ถูพื้นเรียบร้อยเสร็จแล้วทำไงต่อ รอให้ลูกค้าถึงยังจะรอลูกค้าถึง ผมอยากกลับบ้านแล้วพี่ หนูอยู่เป็นเพื่อนนะหนู นี่คือหนูเป็นเพื่อนแม่งเลย
ไม่รู้
May I get a popcorn?
แจกป๊อปคอร์นเออจะได้ดีละจะได้ป๊อปคอร์นได้ไม่จริง ถือหนูเป็นเพื่อนแม่งเลย ดีกว่า teddy bear เยอะ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยอะไรอะ กระจกแตก
มันเหงาอ่ะโอ้โหเซิร์ฟนี้ มันมีแค่4 คนโอ้ย
กระจกแตก ฉันจะไปหาคุณ
แต่
เยี่ยกูเจอโน้ตฉันจะไปหาคุณ มาดีไม่กลัวหรอก อะไรอะ
ครับ
อ๋อ45 วิ ค้นหารถคุณ อันไหนรถกู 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 ไอ้ที่มึงมาที่นี่มึงจำไม่ได้หรอว่ารถไหนอันนี้ไงเจอแล้ว เฮ้ยรอดแล้วไอ้ปัน
ขับรถมามันก็ไม่บอก
กูรอดแล้ว โอ้ยไอ้ผีหน้าขาว วายกระจอกโอ้ย <laughs> แน่มียิ้มให้ด้วย แน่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 เกย์ปะเนี่ยเกย์ปะเนี่ย